สวัสดีครับผม นะเดี๋ยวดูกันว่ากระตุกไหม สวัสดีครับก็อยู่กับผมนะครับผมแอดมินไอซ์นะครับผมจาก motorcycle.com นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่งาน eicma 2022 นะครับที่ อิตาลีนะครับผมที่มิลานนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่บูธรถจักรยานยนต์ Honda นะครับผม ก่อนอื่นขอเช็คเสียงก่อนเสียงโอเคป่ะแล้วก็ภาพเป็นยังไงมั่งบอกผมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ที่ไฮไลท์ของรถ Honda นะครับก็คือ จริงๆอะไฮไลท์มี3รุ่นด้วยกันนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บของแป๊บนึง ไฮไลท์นะครับผมของบูธ Honda มีอยู่จริงๆอ่ะ ผมบอกเลยแล้วกันว่ามีอยู่3รุ่นนะครับผมที่จะ นำเข้าไปจำหน่ายในไทยในปีหน้านะครับ แต่ว่าเปิดตัวตอนไหนไม่รู้นะครับผมรู้แค่ว่าไปขายแน่นอนนะครับ3รุ่นรุ่นแรกนะครับผมก็คือเจ้า Hornet 750 นี่นะครับ นี่ได้ยินเสียงไหมครับผมHornet 750 นะครับผมนี่และไอ้คันข้างๆนี่ก็คือจุดกำเนิดของเขานั่นเองนะครับกับ Hornet นะครับนี่ ก็เป็น Hornet นะครับผมรุ่น 750 2 สูบนะครับผม นี่ ส่วนรายละเอียด ข้อมูลผมก็ได้ลงหน้าเพจไปแล้วนะครับผมก็ดูย้อนลงไปอีกนิดนึงได้นะครับ Hornet 750 นะครับผมเป็น รูปร่างรูปทรงหน้าตานะครับ ถ้าสำหรับตัวผมเองอ่ะมันเหมือน ย้อนกลับไปครับประมาณ CB 500นะครับผมคล้ายๆกันนะครับผมแต่อันนี้เป็นรุ่นแบบขนาดกลางนะครับขนาด700 cc 750 cc นะครับผมนี่ โช้คหน้ามาในแบบ upside down นะครับผมแล้วก็ เบรกนะครับเบรกคู่นะครับที่เป็น radial mount จาก Nissin นะครับ โช้คหน้า upside down ก็แกนฟิล์ม3มิลลิเมตรนะครับผมไฟรอบคัน LED นะครับ นี่ ส่วนใครอยากเห็นพริตตี้ที่อิตาลีครับผมก็ประมาณนี้นะครับ นี่สำหรับเจ้า Hornet นะครับผมภายในงานนะครับก็จะมีรถภายในบูธนะครับก็จะมี พวกที่เป็นรถปี 2023 ที่มาจำหน่ายไม่ว่าจะเป็น CBR RRR นะครับผมก็มีนะครับผม นี่ สำหรับคันนี้นะครับภาพไม่กระตุกใช่ไหมครับเดี๋ยว เราพาไปดูคันต่อไปดีกว่า คันต่อไปผมไปทาง Africa Twin ดีกว่านะครับผม นี่นะครับผมก็เป็นรถของAfrica Twin นะครับนี่ ตัว ปีของปี 2023 นะครับนี่ก็ Africa Twin ซึ่งต้องบอกว่าบูธ Honda ที่นี่นะครับผมเขาแยกชัดเจนครับว่า รถนะครับผมจะมีแบบ เรียกว่าเป็นแบบตามโมเดลต่างๆมี ตาม segment ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นทางดำทางเรียบทางฝุ่นก็จะมีแยกย่อยจัดออกไปเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์คันต่อไปนะครับผม ซึ่งไฮไลท์คันต่อไปมีชื่อว่า Transalp นะครับผม เป็นรถ Adventure 750 cc เหมือนกันนะครับผมเป็นรถขนาดกลาง middle นะครับ นี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมหารูเข้าแป๊บหนึ่ง นะครับผม Transalp นะครับ เห็นไหมไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวผมพาไปดูตรง stand เหรอ นี่นะครับผม Transalp นะครับ นี่ เป็นรถ adventure ขนาดกลางนะครับ750 cc นะครับ2สูบเช่นกันนะครับผม ซึ่งตัวรถเนี่ยมี quickshifter มาให้ด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันถ้าไปขายในประเทศไทยบ้านเราจะมีหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าถ้าเป็นบ้านเราถ้านำไปขายในปีหน้าจะมี quickshifter ไหมนะครับ สำหรับ Transalp นะครับ นี่ หน้าจอเป็นหน้าจอ TFT แล้วนะครับผมดิจิตอลเต็มรูปแบบนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวผมพาไปดูคันต่อไปที่เป็นไฮไลท์นะครับผมก็จะเป็น เจ้า CL 300นะครับผมที่เป็น ทรง Scrambler นะครับนี่ ครับ ซึ่ง base ของตัวรถนะครับผมเป็น base ของ อิตาลีมิลานมิลาบนะครับยังไม่ได้เห็นเนื้อเลยครับผมมีแต่หมูนะครับที่กินไป นะครับผมก็จะเป็น Scrambler นะครับผมที่มีพื้นฐานนะครับผมใช้เครื่องยนต์เดียวกับ Rebel นะครับผม ซึ่งเป็น300กับ500นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัว300นะครับ ซึ่งล้อหน้านะครับผมก็ใช้ล้อ19นิ้วล้อหลังใช้ล้อ17นิ้วนะครับ LED รอบคันนะครับผมสำหรับ CL 300นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็น CL 500นะครับผมนี่เป็น CL 500นะครับก็เป็นเครื่องยนต์500 cc นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นไฟท้ายนะครับเป็นท่อของตัว500นะครับ ไฟท้าย300กับ500นะครับก็เหมือนกันนะครับ โอเคครับถ้ามันกระตุกหรือมันอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าอยู่ต่างประเทศนะครับเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตอาจจะขัดข้องหรือมีปัญหาอันนี้ผมก็ ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับว่าจะเสถียรไหมนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็คือไฮไลท์3รุ่นเดี๋ยวเราพาไปดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมซึ่งที่นี่เขาเปิดตัวรถไฟฟ้านะครับนี่ครับ เจ้า EM1 นะครับนี่ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับตัวรถนะครับผมสามารถวิ่งได้ไกลที่ผมดูข้อมูลคร่าวๆเมื่อกี้แล้วสามารถวิ่งได้40กิโล นะครับผมแล้วก็ นี่สามารถ swap แบตได้นะครับผม EM1 นะครับผมที่เป็นรถไฟฟ้านะครับโช้คหน้าก็เป็น telescopic นะครับผม แบตก็จะเป็นแบบนี้นะครับ swap แบตได้เดี๋ยวผมพาไปดูข้อมูล ซึ่งมันเป็นภาษาอิตาลีผมก็บอกตรงๆผมก็แปลไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟท้ายนะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูข้อมูลของเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ เนี่ยครับสามารถวิ่งได้40กิโลนะครับผมนี่ ซึ่งสามารถนะครับ power pack นะครับก็ swap แบตได้นะครับตามข้อมูลนี้ นะครับแล้วก็ภาษาอิตาลีนะครับผมแปลไม่ได้นะครับผมบอกตรงๆเลยนะครับ โอเคครับ เรามาดูตัวรถดีครับนี่ไฟหน้านะครับผมเป็นไฟ LED มีไฟสูงไฟต่ำนะครับผมมีไฟ daylight นะครับ เรียกว่าฟุตบอร์ดยาวมากนะครับผม เพราะว่าเป็นที่เก็บแบตนั่นเองนะครับผม นี่ ด้านหน้าจอก็จะมีประมาณนี้นะครับผมซึ่งไม่มีกุญแจนะครับมี รูนะครับผมนี่ USB นะครับ 2.1 แอมป์นะครับผม USB จริงเปล่าขอดูก่อนเป็น USB เป็น USB นะครับผมตรงนี้ซึ่ง มีโหมดมี Standard กับโหมด Eco นะครับ2โหมด โอเคครับ นะครับผมอย่างที่บอกเขาแยกเป็นสัดส่วนนะครับว่าฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งที่เป็นทางดำก็มีฝั่งรถไฟฟ้ามีสกูตเตอร์ต่างๆนะครับ ต่อมานะครับผมฝั่งสกูตเตอร์เองก็จะเป็น Forza นะครับผมนี่350นะครับที่เพิ่งเปิดตัวบ้านเราไป แล้วก็จะมี Forza 750นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตัวจริงกันก่อนดีกว่า ซึ่งมันก็เปิดตัวไปแล้วแต่ว่าเราบ้านเราก็ยังไม่เปิดแล้วไม่มีโอกาสได้เห็นใช่ป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูตัวจริงเลยครับ ซึ่งถ้าเราเห็นในภาพอะ Forza นะครับผมตัว750เนี่ย ถ้าใครเคยขี่ XADV หรือเคยสัมผัส XADV เบสมันเหมือนกันครับผมพื้นฐานเหมือนกันเลยนะครับสำหรับ Forza 750นี่ ชิวหน้าเป็นชิวหน้า ธรรมดานะครับไม่สามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับโช้คหน้าเป็น upside down ระยะยุบก็จะเยอะกว่า นะครับผมก็จะประมาณ เกือบเท่า XADV ครับ เบรกหน้าก็เป็นแบบ Radial Mount เช่นกันนะครับผมนี่เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ XADV 750นะครับมีเบรกมือเหมือนกันนะครับผม ครับเกียร์นะครับผมก็เป็นเกียร์ DCT นะครับ ก็ DCT อย่างที่บอกนะครับเขาปรับมาฉลาดแล้วนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าจอ ครับ ไอ้ตรงก้านนี้ข้างกระปุกน้ำมันเบรกหน้าหลายๆคนสงสัยว่าเป็นอะไรนะครับไอ้ก้านดำๆก้านนี้นะครับมันก็คือเบรกมือนั่นเองนะครับ นี่ หน้าจอนะครับผมเรียกว่าสวยงามนะครับผมมีโหมด การขับขี่ฟังก์ชันเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมปรับมัน มีโหมด Sport Standard Rain Use นะครับผม ก็ไอโหมด Use นะครับผมคาดว่าน่าจะปรับพวก Engine Brake ได้พวกกำลังเครื่องยนต์ได้นะครับผมพวก Traction Control ได้ที่เป็นแบบเซตค่าเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยครับ โอเคนะครับผมกระจกก็ อาจจะขัดใจใครหลายๆคนหน่อยนะครับผมนี่ สำหรับ Forza 750 โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราพาไปดูต่อไปนะครับ ต่อมานะครับผมก็นี่ก็จะเป็น สาย custom นะครับผมนี่ ซึ่งนี่ก็คือ Rebel นั่นเองนะครับผม ก็ได้ทำการ custom นะครับโช้คหน้าเป็นโช้คเขาเรียกว่าเป็นโช้ค Swinger นะครับ นี่สวยอยู่คันนี้สวยสวยคันนี้สวย custom นะครับผม สำหรับสาย custom ผมว่าชอบอะแน่ๆ โอเค เดี๋ยวเราเดินกันต่อ เดี๋ยวผมพาไปดู โซนสปอร์ตกันบ้างดีกว่านะครับ ต้องหารูเดินก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูโซนสปอร์ตครับ อันนี้ก็จะเป็นโซน ของรถสปอร์ตนะครับผมเดี๋ยวผมกำลังเดินไปแป๊บหนึ่ง นี่อยู่ข้างหน้า ก็เป็น Honda WRR นะครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวธรรมดานะครับ ซึ่งบ้านเราธรรมดาก็มีสีดำสีเดียวแต่อันนี้เป็นตัว 2023 นะครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นตัว SP นะครับ ซึ่งเป็นสี tricolor เหมือนกัน นะครับผม
Sembra uguale a quella là.
ส่วนข้างหลังที่คนมุงดูเยอะๆก็เป็น RCV นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดู เป็น RC 213 นะครับ V เป็นรถของมาร์คมาเกตแล้วก็อเล็กมาเกตนะครับซึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็นรถ mock up แหละเดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวผมให้ดูคันนี้กัน โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยก็ได้ปะ
Il dentifricio.
นี่ก็เป็น นะครับผม RCB RC 213V ของมาร์คมาเกสนะครับผมก็ คาดว่าน่าจะเป็นตัว mock-up นะครับ ไม่น่าจะใช่ของจริงนะครับเพราะว่าข้างในเครื่องเขาทำให้เบาที่สุดแหละพวกการสูบพวกเข้าเหวี่ยงอะไรก็ไม่มีละ ลูกสูบก็ไม่มีแล้วครับมีแต่เครื่องมีแต่เสื้อฝาเฉยๆนะครับนี่
E non vorrei dire cazzate.
ซึ่ง fairing นะครับผมก็เป็นของที่ใช้แข่งของปีนี้ นั่นเองนะครับ
E io non vorrei dire cazzate. Io ci sto pensando, sinceramente. Adesso
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรถของอเล็กมาเกสดีกว่าว่ะ ซึ่งโซนนี้ก็เป็นรถแข่งหมดเลยนะครับผม เป็นรถแข่งของอเล็กมาเกสนะครับผมเนี่ย ที่ตอนนี้อเล็กมาเกสก็ย้ายไปอยู่เกสนี่แล้วครับ
C'est le dernier Grand Prix.
รถ option ก็จะเหมือนกันนะครับของมาร์คมาเกสเพราะว่า option โรงงานนะครับ ต่อมาครับผมก็จะเป็นรถ Moto3 ของเดนิสฟ็อกเจียนะครับนี่ รถของฟ็อกเจียครับคันนี้รถ Moto3 ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ของ Honda เหมือนกัน ต่อมาครับผมก็จะเป็นของนะครับที่ใช้แข่ง WSBK นะครับผมซึ่งเป็น mock-up ของรถ PK เลโกน่านะครับผมซึ่งแน่นอนเป็นรถ mock-up แน่นอนนะครับเพราะว่ายังมีไฟหน้า ครับ อันนี้ของรายการแข่ง Isel the Iceman นะครับผมนี่ Isel นี่รถคันนี้นะครับ มาลงมาแรงนะครับผมเต็มไปหมดนะครับ fairing ส่วนอีกคันก็น่าจะเป็นรถของรถ EWC นะครับหรือว่ารถ World Endurance Championship นะครับนี่ น่าจะมาจากญี่ปุ่นนะรถเพราะว่า FCC นะครับผมน่าจะมาจากญี่ปุ่น โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นไฮไลท์ของบูธรถจักรยานยนต์ Honda ที่งาน EICMA นะครับผมซึ่งผมก็ได้บอกไปว่าเน้นไปอยู่ที่4ตัวด้วยกันนะครับผมเน้นๆนะครับ โอเค แล้ววันนี้เป็นรอบของยังเป็นรอบของมีเดียนะครับซึ่งคนแน่นมากนะครับ ต้องหลบไปหลบมานะครับตอนนี้ ใครอยากดูอะไรก็บอกได้นะครับตอนที่กำลังไลฟ์อยู่นะครับ โอเคเดินเดี๋ยวเราพามาดู Hornet อีกรอบหนึ่งนะครับผม นะครับคันนี้ก็มาพร้อมกับท่อ SC Project นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูหน้าจอ ของตัวรถนะครับนี่ TFT เช่นกันนะครับ กับเครื่องยนต์ 750 cc นะครับ Hornet โอเคนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูคันดั้งเดิมมันก่อนนี่ ก็เป็น Hornet ตัว 2000 นะครับปี 2000 เป็นเครื่องยนต์ 600 cc นะครับขนาด599 cc นะครับผม4สูบนะครับผม นี่ แรงม้าอยู่ที่ประมาณ 95 แรงม้านะครับแล้วก็มี torque อยู่ที่ 65 แรงม้า torque อยู่ที่ 65 นิวตันเมตรนะครับผม ที่รอบ 10,000 รอบนะครับผมแรงม้า 95 แรงม้าเนี่ยอยู่ที่ 12,000 รอบนะครับ ขนาดดิสเบรกนะครับผมอยู่ที่ 296 มิลลิเมตรนะครับผมขนาดดิสเบรกหน้าเนี่ยนะครับถ้าถามว่าผมรู้ได้ไงนี่ครับคำตอบอยู่นี่ โอเคครับนี่ก็อันนี้ก็คือต้นแบบของ เจ้าคันนี้นะครับผมซึ่งเป็นรถขนาดกลางนะครับผม Hornet นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราวันนี้เราก็ต้องจบการไลฟ์ไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมขอไปเก็บงานต่ออีกสักนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย